หนูจื้นมารายงานตัวค่ะ วันนี้พาไปเจอพระเอกหุ่นดีจิณณ์ จิณณะ ช่วงนี้จิณลดน้ำหนักควบคุมอาหารและออกกำลังกายหนักมาก แอบเห็นใน Instagram ว่างปุ๊บจิณก็จองคอร์ตเทนนิสปั๊บ เจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้เอาจริงเอาจังเพราะซื้อไม้มาใหม่ และอยากสุขภาพดี ตอนนี้เริ่มชอบการเล่นกีฬามากๆเลยจ้า
ตอนแรกผมน้ำหนัก เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ตอนนี้ผมก็ลงมา เจ็ดสิบสอง กินหนึ่งชั่วโมง หยุดกิน ยี่สิบสาม ชั่วโมง แล้วก็เดินตอนเช้าครึ่งชั่วโมง ตอนกลางคืนครึ่งชั่วโมง แล้วก็ free weight อีกชั่วโมงหนึ่ง ก็คือจะทำอย่างเงี้ยวน loop ไปเรื่อยครับ ไปตีเทนนิสต่อยมวยว่ายน้ำครับ ผมเรียนเลยก็คือตอนนี้ได้ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าครั้งแล้วครับ ก็รู้สึกแบบมันยากมาก มีไอดอลเป็นพี่พาราดอนครับ ตอนนี้ก็เป็นภาระครูไปก่อนภาระ <laughs> ซื้อไม้มาแล้วต้องเต็มที่ละครครับละครละครเสาร์ห้าครับกลับมา rerun ครับก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะก็คือเสาร์อาทิตย์ครับทางช่อง Ch7HD ครับรับรองครับว่าสนุกมันแน่นอนสำหรับคนที่พลาดไปครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ห้ามพลาดนะครับ
และยังมีอีกหนึ่งหนุ่มจากละครเรื่องนี้มาอัปเดต อย่างเมคาหรือบิว ณัฐพลนั่นเอง ช่วงนี้มีงานภาพยนตร์ออกมาให้ได้ชมเรื่อยๆ บิวบอกว่าเป็นจังหวะดี ซึ่งตนถ่ายทำไว้นานแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มติดใจงานภาพยนตร์ ส่วนละครก็พร้อมรับทุกเรื่องเลยจ้า
ตอนนี้อยากรับเยอะๆเลยครับ เพราะว่าจริงๆหนังสองเรื่องเนี่ยถ่ายมานานแล้วฮะแต่แค่มันเป็นเรื่องบังเอิญที่เข้าโรงพร้อมๆใกล้ๆกันมากกว่าเลยแบบอาจจะดูงานเยอะแต่จริงๆรับได้ครับว่างครับ จริงๆก็ชอบนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเราเล่นหนังเราเราอิสระมากกว่าเนาะแต่ก็ไม่ทิ้งละครเหมือนกันครับก็จริงๆก็ถ้ามีงานไหนเข้ามาผมก็รับหมดทุกงานแหละครับไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่รับหมดครับอยากเล่นแนวไหนหรออยากเล่นแนวแบบ แนวดราม่าแนวแบบซึ้งๆหนังที่มันแบบ เป็นชีวิตจริงๆของคนที่เอามาทำอะไรอย่างเงี้ย
รอชมละครเสาร์ห้ารีรัน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ส่วนช่วงหน้าจะพาไปอัปเดตละครขวัญหล้ากันค่ะ ได้ข่าวว่าชิงชิง คริษฐาเจ็บตัวซะแล้ว กลับมาแล้วจ้า มาอัปเดตสาวชิงชิง คริษฐาที่กองละครขวัญหล้ากันค่ะ ถ่ายทำอยู่เรื่อยๆ วันก่อนมีฉากที่ชิงชิงต้องบู๊กับพี่โจร แต่จังหวะผิดพลาดทำเอาเจ้าตัวถึงกับอ้อยดังมาก ชิงชิงลงรูปเข่าเขียวให้แฟนๆได้เห็นใน Instagram แต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว
ขอโทษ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 ใครทำใครทำบอกมาเดี๋ยวผมไปจัดการให้
อันนี้เหรอ ทำเอง โทษใครไม่ได้ มันมีการผิดคิวนิดหน่อย
ไม่นิดก็เยอะอยู่
เราก็เลย เข่าเราก็เลยไปเตะเข่าเขา
ภาพที่เกิดขึ้นภาพที่เกิดขึ้นอ่ะเขาบอกว่าต้องไปจับแล้วก็ตีเข่าเขาท้องใช่ไหม
อ่า
เขาก็เดินไปไม่รีบด้วยนะคือใช้แบบว่าภาพช่วยได้ก็เดินไปถึงปุ๊บ จับ แบบช้าๆแล้วก็ยกปุ๊บ เอาเข่าไปตีเข่าเขา
มันผิดคิว
แล้วภาพที่เห็นคือร้อง
มันเจ็บมากทุกคน มันเจ็บแบบ มัน
ดูดิเนี่ยดูแผลดิ
เหมือนแบบปึ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คิดว่ายังไงอะเขียวแน่ๆ
น่ากลัวมาก
ก็แบบแฟนๆถามไงว่าแบบเออเข่าเป็นยังไงบ้างก็เลยอัปเดตทีเดียว มันผิดที่เราเองเพราะว่าเราทำเองค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ